สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่คอนโดพลัมบางใหญ่สเตชันนะครับผม ห้องเราจะอยู่ ตึก E นะครับ อี เอ็กซ์ เฟสสองครับ ชั้น หก ออกลิฟต์มาอ่าออกลิฟต์มาเลี้ยวขวาเป็นห้องแรกเลย ตรงนี้จะเป็นบันไดหนีไฟครับ เรียกว่าห้องเราเนี่ยฝั่งหัวเตียงจะไม่ติดห้องใครเลยนะครับผม พลัมบางใหญ่สเตชันตึก E ชั้น หก ขนาดห้อง ยี่สิบสาม ตารางเมตรครับผม ปล่อยเช่าที่ ห้าพัน บาทเท่านั้น เข้ามาในห้องก็จะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นก่อนนะครับ ก็จะมี ทีวีอ่าไซส์ สี่สิบ นิ้วให้ หนึ่ง เครื่องนะครับ พร้อมชั้นวางทีวี แล้วก็จะมีโซฟาแบบไซส์สองที่นั่งเป็นโซฟาหนัง แล้วก็มีโต๊ะทำงานให้ หนึ่ง ตัวของเก้าอี้ครับ แล้วก็ถัดมาตรงส่วนของห้องนอนเนี่ยจะเป็นกั้นด้วยฉากกั้นนะครับผม กระจกบานเลื่อน แล้วก็มีตัวที่นอนพร้อมฟูกนอนไซส์ห้าฟุตครับ ท้ายเตียงก็จะ built-in ตัว โต๊ะเครื่องแป้งให้นะครับ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าเนี่ยจะอยู่ท้ายเตียงจะเป็น ตัวกระจกบานเลื่อนนะครับ บานสไลด์ที่มี กระจกฝั่งหนึ่งด้วย ใน ห้องนอนก็จะมีแอร์ให้หนึ่งเครื่องครับ แล้วก็ในส่วนของตัวครัวเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยเพิ่งทำใหม่นะครับ สวยมากๆเลย สีแดงแล้วก็ตัว เคาน์เตอร์เนี่ยจะเป็นแกรนิโต้กันน้ำนะครับผม พร้อมกับตัวไมโครเวฟแล้วก็ตู้เย็นไซส์สองประตู มีโต๊ะทานข้าวบวกเก้าอี้ให้ หนึ่งชุดด้วยนะครับผม ในห้องน้ำก็เป็นสุขภัณฑ์ไซส์มาตรฐานที่โครงการให้มาพร้อมกับ ตัวเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็ตัวระเบียงเนี่ยจะมีเครื่องซักผ้าฝาบนให้หนึ่งเครื่อง ระเบียงห้องก็จะเป็นวิวถนน หน้าโครงการนะครับผม คอนโดพลัมบางใหญ่สเตชันนะครับ อยู่ในซอยคลองถนน ปากซอยจะเป็นโตโยต้าชัวร์นะครับผม ใกล้สถานี เอ็ม อาร์ ที คลองบางไผ่ประมาณ สามร้อย เมตร อ่า ตึก อี เอ็กซ์ ชั้น หก ครับผม วิวหน้าโครงการเลย ค่าเช่าแค่เดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้น ใครสนใจอยากจะชมห้องจริงก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือว่า ไอ ดี ไลน์ นะครับ ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้ สำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับผม